ดา เฮ้ยอันนี้ทำเองก่อน
มาชมกันต่ออีกคลิปครับ
แป๊บเดี๋ยวขอสองนาที เอาใจทุกคนเชื่อเถอะใจเขาใจเรา
เจ๊เล็ก
ลูกค้าคนไหนทานไม่หมดจะมาให้หนูแยก
ยำสามครก
มาให้หนูใส่ถุงใส่ถุงให้หนูทำให้หมดอ่ะ อ่ะแมงดาปะ โหดูทำหน้าสงสารนะ น้อยน่ะของพี่แป้งลูก เดี๋ยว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 แป๊บ อ๋อป้าป้าตุ้มป้าตุ้มลูกยังยังเหลืออีกครกหนึ่ง
นี่เมื่อกี้ที่ฉันบอกอะเจ๊
เออเนี่ยทำแม่งง พอแม่พูด มันเผ็ดไปไหมคะเนี่ย
นี่ไม่ใช่ ไม่ไม่เผ็ดสำหรับเราแต่เพื่อนเราเผ็ดมากกินไม่ได้
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
นี่ถ้าว่าไม่ใช่พี่เล็กนี่ไม่กินเลยครั้งแรกเนี่ยเกิดมาไม่เคยกินไข่แมงดา
ลูกค้ารบกวนเบียดมาร้านหนูมาเร็ว ที่เยอะแยะเลยจ้าไปของพี่กันนะ อุ้ย
กินครั้งแรกไข่แมงดาอร่อยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะและไข่แมงดามันมัน นี่ อ่าของพี่ก่อนนะเอาถ้วยไปใหม่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะคะป้าตุ้มแป๊บ
ขอบคุณมากเลยรบกวน
ไม่รบกวนเชื่อหนูถ้าพี่ไม่มารบกวนหนูหนูจะได้เงินพี่ไหมคะ นะ หนูต้องทำตัวให้พี่อยากมารบกวนหนู ไหนคนไหนบ้านเพื่อนพี่รัฐคะเพื่อนพี่รัฐไปไหนหมดละ เดินไปไหนหมดแล้วคะ
นี่ไงยืนอยู่นี่ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
พี่รัฐยังไม่ต้องไปเพื่อนทานเผ็ดไม่ได้เนี่ยแถมไป ไปให้เพื่อนชิมแบบเผ็ดน้อย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นารสประกอบไป
นี่คนนี้กินไม่ได้เลยหลานหลานชาย
ก็พี่รัฐสั่งลุยพริกสามสิบประมาณว่าเคยทานสามสิบเม็ดอ่ะ
ก็เนี่ยที่สั่งใส่ถุงไปก็ก็เขากินไม่ได้ไง
มาแถมขอบพระคุณค่ะ มาป้าตุ้มแน่นอนยำไข่แมงดา ร้อยสามสิบบาท
โอเคพี่เล็กขอบคุณมากนะคะ
โชคดีค่ะพี่โชคดี
ขายดีๆค่ะ
จ้า ต้องอวยพรว่าอยากขายให้เป็นลม <laughs> โชคดีพี่รัก
ขอบคุณค่ะ
หนูตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วหกหกโมงกว่าๆหน่อยละลูก แต่บางบินนะบินแล้วครกเองลูกเจ๊เล็กทำมีสี่ครกอะค่ะลูก อย่าไปตกใจเวลา ถ้าลูกอยากทานจริงๆลูกสั่งไว้ ลูกรอไม่ไหวมา cancel เจ๊เล็กเนี่ยนะจะไม่มีชักหน้าให้เห็นเลยแหละ จริง จะไม่มีเลย แค่ลูกมาบอกว่า cancel บิลเท่านั้นแหละ สักครู่นะคะ พี่ช่างรู้ไหมพี่ช่างมาจังหวะดี วันนี้เขาไม่เปิดเพลง ปกติใครมาถ่ายก็ไม่ได้ ติดเพลง
อืม
ต้องไปขอให้เขาปิด
อ๋อ
พี่ช่างเนี่ยนะ เหมือนเหมือนดวงคนจะดังแล้ว มีคนเข้าข้าง
ไม่ใช่ดวงจะดัง ดวง ดวงจะได้คลิป <laughs>
อ่าดวงแบบจะบูมเลยแบบได้ ได้คลิปถนนคนเดินอ่ะเพราะอะไรไหมพี่ช่าง ยิงยาว ลูกค้าทุกท่าน ถ้าใครรักเจ๊เล็กกรุณามายืนเขตบริเวณร้านเจ๊เล็ก ขอร้อง หนูขอร้อง ไหนเหมือนเห็นใครสักคน จ้า เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
แต่โซน โซนนู้นก็เปิดเพลงดังลั่นเลยนะ กำลังปรุงอยู่ครับ
พี่แบงค์สวัสดีลูกสวัสดีลูก ได้ลูก ได้ค่ะ ไหนค่ะไหนไหนบ้านป้าตุ้มจ๊ะ รู้ไหมว่า ขูดแมงดาให้พี่เนี่ย พูดไปขูดไปรู้เปล่าว่าขูดเกินไปด้วยเนี่ย แต่ไม่คิดหรอกมันต้องแถมธรรมชาติอยู่แล้วหนูอะ แต่นิสัยหนูนะใครอยากได้แถมต้องชวนหนูคุย <laughs> หรือไม่วันนี้เดินเข้าร้านมาปุ๊บ เจ๊เล็กทำไมวันนี้สวยกว่าน้อยนา <laughs> ได้เลย เนี่ยเห็นของในตู้อย่างเงี้ยตอนมืดมาเนี่ยแทบไม่ค่อยเหลือ เก็บขายหมด หนึ่งร้อยสองร้อยสามสิบสามร้อยบาทพอดีค่ะบ้านป้าตุ้ม ป้าตุ้มหาน้อยหน่าเองนะคะมาด้านหน้าก็ได้จ้ะ
ไปเล่นตรงนู้น
เอาเลยลูกบ้านป้าตุ้มสามร้อยบาทขอบพระคุณค่ะให้น้อยหน่าได้ให้น้อยหน่า
ไปเล่นตรงนู้น
พี่หนึ่ง พี่เมย์พี่เส ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะคุณป้า รวมมิตรทะเลธรรมดา บ้านพี่หนึ่งใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
ไหน
จ้าสวัสดีค่ะเนี่ยคุณป้าตามมาทางนั้นเลย
มะพร้าว เนี่ยยอดมะพร้าว อืม
เชื่อเถอะ สั่งไว้ดีกว่าไม่สั่ง คุณป้าหนูจะบอกให้เดี๋ยวพอบิดหนูเยอะจริงๆจะแย่ยิ่งกว่านั้นคือหนูปิดรับออเดอร์จริงๆนะ เพราะหนูยังต้องยำอยู่อีกสามสี่ชั่วโมง คุณป้าขาสั่งไว้เถอะเดี๋ยวมีจังหวะเดี๋ยวหนูเอาใจ ปลาหมดค่ะ พี่หนึ่งใส่ถุง ไม่รู้หรอกใครเป็นใครชอบเปลี่ยนมุมยืนบางทียืนอยู่นี่อ้าวพอหันมาคุยทีใครอยู่นู่น ร้อยเดียว
นี่ตามมาจากกรุงเทพเลยนะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะจริงๆมาเถอะไม่ให้ผิดหวังหรอกแม้ทางการบริการ ขอบพระคุณนะคะมาหาน้อยหนาได้หรือหนาหาก็ได้หมด มาพี่เมย์พี่เมย์เผ็ดไงเอ่ย พี่เมย์จ๋า พี่เมย์เปล่าคะ รสจัดนะ ใกล้แล้วค่ะ ของพี่ นี่หนึ่งร้อยบาท
จ่ายแล้ว
จ้าจ้าจ้า ขอบพระคุณนะคะ ไข่แมงดาครึ่งตัวพี่ปุ๊กปิ๊กใกล้แล้ว น้อยน้อยหนามามีรู้แล้วว่าใกล้แล้วลูก ใกล้แล้วค่ะ จ้าประมาณค่ะเราต้องประมาณ ไข่แมงดาครึ่งตัว
หน่อยนะคะเย็นนี้กลับกรุงเทพแล้วค่ะ
จ้า ใครอย่าชวนหนูไปนะหนูไปด้วยไม่ได้นะ
เดินหาเราไม่เจอ
เอาอะไรอีกอย่าง บอกให้ที่บ้านมีในตู้ยังไม่ได้ต้มอีกสามสิบตัว ที่บ้านขายวันสิบกว่าตัวอย่างดีๆวันยี่สิบตัว แล้วอย่างอื่นอีกอะลูกค้า ต้องเป็นลมกันไปข้างอะค่ะ นี่ให้ชมของดีเลย เพื่อนไปไหน ไข่แมงดาครึ่งตัว นะ <laughs> น่าทาน เดี๋ยวหาหาใหม่ ก่อนพี่เมย์อยู่ไหนนะจ๊ะอยากเจอหน้าโอเค หนูลืมไปว่าพี่เมย์เผ็ดพอดีเผ็ดแซ่บ หนูลืมว่าพี่เมย์เผ็ดพอดีเผ็ดแซ่บค่ะ พอดีพอดีพี่เมย์ใส่ถุงนะจ๊ะแล้วถ้วยไป น้อยหนาถ้วยหนึ่งชุด หนูจะเก็บให้เป็นคนๆไปก่อน มะนาวคั้นเองนะคะบอกเลย ไม่ต้องกลัวเค็มเพราะกระแทกเปรี้ยวหวานไปเยอะค่ะ หนึ่งแปดศูนย์ที่มือหนูไข่แมงดา ใครอยู่ใกล้ๆหนูแล้วยืนตรงนั้นให้หอมมะนาวกันบ้างไหม หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ อ่าพี่เมย์อยู่ที่ไปไหนโอเค มาเลยพี่เมย์หาหน้าร้านหนึ่งแปดศูนย์ พี่เส
ครับ
เผ็ดยังไงคะ
เผ็ดพอดีครับ
รู้เรื่องใส่ถุงใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยครับ
ใส่ถ้วยทานเลย
ครับ
โอเค
รู้เรื่องนะรู้เรื่อง
อ่า
ตอนนี้ได้หลังหกโมงเย็นนะคะพี่
เนี่ยเหมือนครกเนี่ยทำไมขยันล้างครกที่มีแมงดาลูกค้าไม่มีใครใส่ สั่งแมงดาเลยเราต้องล้างให้นะคะ คนแพ้แมงดาไปอะตายเลยหนูละติดคุกอยู่ๆติดคุกไง ผลไม้รวม สวัสดีค่ะ
จดด้านนี้ได้เลยค่ะแต่ถ้าสั่งตอนนี้ได้สักประมาณหก
ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วนี่หว่า
หลังหก
ประมาณหกโมงครึ่งหนูหนูดูเวลาไว้ประมาณได้เลยนาทำเสาหกโมงครึ่ง นะ ค่ะเดี๋ยวดูแลให้นะคะ นารับบินพี่ขึ้นมานะลูก
กินยำ พี่ กินให้กินเดินมาเรื่อยๆแต่ผ่านไปสะพานอย่าง ตอนแล้วแต่ว่ายังเดินไม่สุด
ที่โยนไปในครกพร้อมผลไม้รวมเนี่ยร้อยเดียว แล้วถั่วเฉลี่ยกันเราไม่ได้คิดว่าครกนี้ต้องได้สิบบาทต้องได้ยี่สิบไม่ใช่
อันนี้เองเขียนชื่อ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย ตอนนี้หนูจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวนับหนึ่งสองไล่ไปเรื่อยค่ะ นะ อ่ารวม โอ้ยตาไปมองยำรวมผลไม้ผลเป็นผลไม้ทะเลสุกได้ไหมคะ ไม่ได้โอเค
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ขออภัยค่ะ
ได้ครับ
ยำมองนะพอลูกค้าเขียนบัตรปุ๊บหนูพลาดขออภัยนะคะ แล้วก็อันนี้ยำโคตรม่วงประกอบจะเปลี่ยนอะไรไหมคะจากผลไม้รวม
ไม่เปลี่ยนเนาะ
ไม่เปลี่ยนนะคะโอเค แต่จริงๆนะหนูไม่ได้ทำผิดแล้วจะมาแบบเชียร์ว่าคุ้มนะคุ้มจริงๆนะ
ไม่เอาหลานหลานจูงมือหลานด้วย พี่ชาติพี่ชาติ
แบบเปิด
พี่ชาติเดินเสร็จพี่ชาตินั่งรอเนี้ย
คือไม่อยากดึงดึงของขึ้นมาเดี๋ยวคาว
เอาสั่งพี่เขาเลยสั่งเขาเลยยำไข่แมงดาค่ะ ครึ่งตัวร้อยแปดสิบ เอาอะไรครึ่งตัวค่ะ
นัดไว้ประมาณหกโมงครึ่ง
แล้วก็อะไรต่อ มีอีกไหม
ต้องใช้คำว่าประมาณ
สั่งไปแล้ว ก็ตำข้าวโพด
ยังไงนะ
อะไรนะตำข้าวโพด สั่งแล้วนี่ไง
มันจะมีแบบ
แค่นี้ใช่ไหม
น้ำอะไร เป็นน้ำแข็ง
อ่าพี่หนอนอยู่ไหนคะ
ไล่มาเลยนะ
ขอสี่ครกเลยนะคะพี่เส
ครับ
เราคนไทยด้วยกัน โคตรม่วงแมงดาปูม้า
ก็ยำ
บ้านพี่หนอนเผ็ดยังไงคะ รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่องเราเดือดจัดมากเลย
ลูกค้าผู้หญิงนะคะ หนูจะตอบว่ารู้เรื่อง ถ้าผู้ชายหนูจะบอกโอเค
ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ก็หาย
วันอาทิตย์วันหยุดจ้า แต่ถ้าเทศกาลอะไรไม่หยุด
ควรจะ
อันนี้เต็มถ้วย อย่าโดนมือนะ บอกไว้ก่อน อ๋อ คุณลูก ไม่รู้ว่ามีส้มโอเหรอ นี่คนที่ได้ไปเนี่ยไม่ได้ส้มโอแต่เทียบ แต่ก็ใส่ไปเต็มถ้วยอยู่ อันเนี้ยเยอะแยะ พิซซ่าสั่งเถอะแล้วพิซซ่ามา อืม
ไปตัวบอกว่าไปตัว อะไรพี่โดนบอยไม่ไงนั่งงาน ทำไม บอยนั่ง ไว้นี้เนี่ยรุ่นนี้ เราเล่น
แต่ละอย่างไม่เหมือนกันต้องใส่น้ำปลาเลย ถ้าใกล้เคียงนะคะ จะใส่น้ำปลาทีหลัง ไป พี่เสใส่ถ้วย
แต่ด้วยครับ
ร้านเราไม่เก็บค่าดูนะคะ <laughs> พี่เสรู้ไหมหนูอะฮากับลูกค้าประจำหนูบอกไม่เกรงใจหนูจะควงขวดน้ำปลาให้ดู ลูกค้าเตรียมวิ่งอะ <laughs> บ้านพี่หนอนอยู่ในครกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูแลให้ เดี๋ยวตักให้
มาช่วยอยู่ที่เนี่ย
ถ้าทานไม่หมดอะไรก็เอามาให้หนูห่อนะ
ครับ
หนูจะดูแลให้ไม่แพ้ร้านอาหาร หนูบอกเลย ใส่ไปใส่มามันจะล้นถ้วย <laughs> นี่ไม่ได้ว่าขายเอาหน้านะ เราค้าขายแบบถั่วเฉลี่ยเนี่ย หนูมันมือดีอะพี่ พี่เส แต่เราไม่ค่อยคิดมากหรอก อ่าระวังโดนหกเลยลูก
โอเคครับ เดี๋ยวตักเสร็จอีกสองครก
ถ้วยพูนนั่นหนึ่งร้อยอันนู้นรอยประกอบที่ลูกเสียบอันแรก
เราจะขอพักคลิปก่อนนะครับ
อันนู้นร้อยห้าสิบนี่สี่สิบหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพิเศษ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านจ้ะ